สำหรับท่านที่เกิดในลัคนาสถิตณราศีกรกฎของเดือนกรกฎาคมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นั้นนะครับ ราศีกรกฎเนี่ยจริงๆมันมีด้านดีกับด้านร้ายปนกันเยอะมากเลยนะครับ คือเรื่องของ การเงินการทองผมว่าคุณดีนะครับไองานที่คิดว่าคงไม่มีใครทำคงไม่มีใครเอาหรืองานนี้ที่เสนอไปเราคงไม่ได้มันจะกลับจะได้นะครับ หรือว่างานเนี่ยมันจะได้มาเพราะคนเขาเอาคุณอยู่แล้ว เพียงแต่จะต่อเป็นพิธีนิดนึงเคยได้สักหมื่นหนึ่งรอบนี้ขอสัก เจ็ดแปดพัน ขอต่อเป็นพิธีแต่เอาคุณแน่อันนี้ก็อยู่ที่คุณและว่าจะยอมไหมนะครับเช่นช่วงโควิดไม่มีงานดีกว่ามีอะไรก็ตามหรือมีดีกว่าไม่มีก็แล้วแต่คุณจะเลือกแต่โดยส่วนใหญ่ผมว่ามันเข้านะครับเรื่องของการเงินการทองเรื่องหน้าที่การงานมันเป็นเป็นในจอทิศทางที่ดีเลยแต่เรื่องของความรักเนี่ยผมว่าช่วงนี้อาจจะมีปัญหาอยู่บ้างนิดๆหน่อยๆเช่นเราทำงานเต็มที่เพื่อหาเงินเข้ามาไอ้คนรักแฟนไม่เข้าใจอีกบอกห่วงแต่งานไม่ห่วงเขาไอ้เรื่องอย่างเงี้ยมันจะมีอดทนนิดนึงนะครับแล้วก็เรื่องของความเป็นอยู่ในครอบครัวหรือว่าเรื่องของที่อยู่อาศัยผมว่าเป็นเป็นในจังหวะทิศทางที่ดีไม่น่าเป็นห่วงอะไร แล้วก็เรื่องของการเงินการทองดาวกระดุมพระการเก็บสะสมเดี๋ยวเขาก็วิ่งมาทับดวงชะตาอันเนี้ยดูแล้วมันเป็นเป็นในจังหวะทิศทางที่ดีอยู่นะครับสำหรับราศีกรกฎก็ต้องถือว่าดีใจด้วยแต่ ขออย่างเดียวอย่าประมาทเพราะว่าในหลักโหราศาสตร์นะครับเขาบอกดาวอังคารเนี่ย เป็นดาวคาดของราศี ธาตุที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของสัตว์น้ำหรืออัมพุเกณฑ์ก็คือเรื่องของกรกฎที่เป็นปูเรื่องของมังกรแล้วก็เรื่องของมีนที่เป็นปลาคู่ตอนนี้ดาวอังคารได้โคจรมาทับลัคนาดวงชะตาของ คุณแล้วนะครับดังนั้นเนี่ยด้านร้ายก็ต้องมีระวังนิดนึงนะครับเพราะว่าเขาบอกดาวคาดมาทับดวงชะตาอาจจะต้องระมัดระวังกันเอาไว้ ถ้าหากว่านะครับมีสติก็โอเคผมว่าน่าจะผ่านพ้นไปได้เพียงแต่ตอนนี้เนี่ยดาวพฤหัสบดีเขาก็อยู่มุมที่แปดหรือมรณะแก่ดวงชะตาหลักโหราศาสตร์เรียกว่าปินทุบาท ก็ขอให้คุณมีสติมากขึ้นกว่าเดิมเพราะเขาบอกว่าความประมาทพลาดพลั้งการมีสติรอบคอบเนี่ยมันตกมรณะเพราะว่ามันหมดจากเดิมที่เคยทำงานด้วยความเฉลียวฉลาดทำงานด้วยการมีสติรอบคอบรอบนี้เดือนนี้อาจจะพังพังเผลอๆไปบ้างอาจจะทำให้ มีเรื่องงานเอกสารหลุดผิดพลาดเกิดขึ้นบ้างนะครับรวมไปถึงเรื่องของงานที่ตั้งใจทำจริงๆวางแผนอาจจะคลาดเคลื่อนไปบ้าง ตัวนี้สติสำคัญมากนะครับเพราะตอนนี้มันอยู่มุมมรณะแต่ถ้าเกิดว่าใครที่ทำงานด้วยความตั้งใจและมีสติรอบคอบคิดดีมั่นใจแล้วผมว่าไอ้เกณฑ์ร้ายไม่น่าจะเกิดกับคุณแต่ถ้าใครก็ตามมีเกณฑ์อยู่แล้วแล้วทำงานไม่มีสติด้วยอะไรอย่างเงี้ยผมว่าเกิดแน่ก็ต้องระมัดระวังนิดนึงนะครับแต่โดยภาพรวมเนี่ยถือว่าเป็นเป็นในจุดทิศทางที่ดีนะครับของราศีกรกฎนั่นเองนะครับ ก็ไม่ต้องกังวลมากสักเท่าไหร่ถ้ามีสติผมรับรองว่าคุณผ่านไปได้อย่างแน่นอนแต่ถ้าเกิดว่าไม่มีสติตัวนี้ตัวปัญหาเพราะพฤหัสปินทุบาทในดวงชะตาอยู่มันจะย้ำให้เกิดหนักขึ้นกว่าเดิมเท่านั้นเองนะครับ ก็ขอฝากเอาไว้แต่โดยภาพรวมอย่างที่บอกไปว่าดีนะครับก็ถือว่าเป็นบทสรุปสั้นๆของชาวราศีกรกฎนะครับผมของเดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นั่นเองนะครับ